สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนกระถาง philodendron burle marx นะครับ ตัวนี้ อันนี้กระถางเดิมเขาอยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับ เราจะเปลี่ยนไปที่กระถางใบนี้ สิบห้า นิ้วนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เขาจะได้โตได้ไว แล้วก็มีฟอร์มก่อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง
สำหรับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีดินถุงนะครับ เป็นดินผสมใบก้ามปูนะครับ หนึ่งส่วน หินภูเขาไฟอันนี้เป็นคละไซส์นะครับ มีตั้งแต่ประมาณ หนึ่งถึงสาม มิลนะครับ อันนี้สามส่วน แล้วก็มะพร้าวสับเล็กนะครับ อันนี้อีกห้าส่วน แล้วก็มีถ่านนะครับ แล้วก็มีหินภูเขาไฟนะครับ เบอร์ศูนย์สาม อันนี้อีก เดี๋ยวเราจะเอาสองอย่างนะครับ มารองก้นกระถางกัน โอเค เดี๋ยวไปเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ผมจะเอาถ่านเนี่ยนะครับ มาใส่รองพื้นไว้ก่อนนะครับ สาเหตุที่เอาถ่านไว้ด้านล่างเนี่ย เพราะว่าเอ่อเขามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มันจะช่วยให้การระบายน้ำนะครับทำได้ดีนะครับ เพราะว่าเจ้า burle marx นะครับ เป็นพืชที่มีรากอากาศเยอะ เขาเขาชอบอากาศที่ถ่ายเทดีๆนะครับ บางคนก็ปลูกในตะกร้าก็มีนะครับ แต่ผมว่าอย่างนี้มันดูสวยกว่า ก็เลยเอามาปลูกในนี้แล้วกันนะครับ ก็จะใส่ถ่านไปประมาณนี้นะครับ จากนั้น <coughs> เราก็จะใส่หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์สามเข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับโอเคอ่ะฮะ เราก็จะได้มาประมาณนี้ละ ทีนี้เราจะไปผสมวัสดุปลูกกันครับ แล้วก็เอามาใส่ไปวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราผสมวัสดุปลูกกันนะครับ พยายามคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะครับ เอ่อ ดินถุงนะครับ มีข้อเสียก็คือเขา มักจะใช้ดินที่เป็นดินเหนียวอะครับ หรือว่าดินที่มันหาได้ง่ายๆเนี่ย เอามาใช้ แล้วเขาก็เข้าเครื่องปั่น บางทีจะมีก้อนแบบนี้ เราก็ต้องคอย เอ่อ บี้ นะครับ หรือบางคนอาจจะใช้แบบ ดินที่มีใบก้ามปูล้วนๆเยอะๆเลยก็ได้นะครับ ที่เขากวาดมาจากบริเวณ ใต้ต้นก้ามปูเลย อันนั้นจะค่อนข้างดีมากเลย แต่ว่าวันนี้ผมไปแล้วที่ร้านเขาปิด พยายามคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ วัสดุเราจะได้มีความ เอ่อ โปร่งเท่าๆกัน หินภูเขาไฟอาจจะใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองก็ได้นะครับ เบอร์ใหญ่ๆไม่ต้องคละไซส์แบบอันนี้ก็ได้ นะครับ ที่ผมใช้คละไซส์เพราะว่าที่บ้านมีตัวนี้อยู่ก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทน รอบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ได้ใช้ เอ่อ ไมค์ช่วยนะครับ ใช้กล้องจาก GoPro เลย อ่ะ อันนี้ครับ เราก็บี้ ตอนบี้ก็พยายามมี เอ่อ เปลือกมะพร้าวสับวัสดุอื่นๆด้วย มันจะได้ช่วยให้ติดไป นะครับ โอเค อันนี้มีก้อนหนึ่งนะฮะ พยายามบี้เขาออกทั้งหมด มันจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ ต้นไม้จะได้โตดีๆ เอ่อ ที่ต้องเปลี่ยนกระถางครับ มาเป็นกระถางใหญ่เนี่ย เพราะว่า เอ่อ เราตั้งใจจะเอาต้นเนี้ยไว้เป็นต้นแม่พันธุ์ ก็เลย ใส่วัสดุ ปลูกให้มันเยอะขึ้น กระถางใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมใช้อันนี้อีกทีหนึ่ง <coughs> ตัดพลิกดินขึ้นมา โอเค เรียบร้อย ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ วัสดุปลูกก็จะมีความร่วนๆนิดนึงนะครับ อย่างนี้ นี่ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ในกระถางกัน โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะตักเอามาใส่ในกระถางนะครับ ปึ๊บใส่ไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบขอบโอเค ให้วัสดุมัน นะครับ แล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งนะครับ รอบนี้เราไม่ต้องเคาะละนะครับ เราให้วัสดุบางส่วนมาอยู่ด้านล่างแทน อันนี้ใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวผมเคาะ โอเคได้แล้วครับ ประมาณนี้ ทีนี้ <coughs> เราก็จะใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ โรยลงไปทั่วๆครับ อันนี้เอาไว้เวลาที่รากเขาโตลงมาเนี่ย เขาจะได้มาเจอปุ๋ยส่วนนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ จะได้เติบโตได้ต่อเนื่อง แล้วก็รวดเร็ว เมื่อโรยปุ๋ยเคมีไปแล้วนะครับ ก็ต้องทับด้วยวัสดุปลูกนิดนึง เพื่อป้องกันรากเขาสัมผัสโดยตรงนะครับ ปุ๋ยเคมีพวกนี้มีถ้ามีความเข้มข้นสูงครับ รากมาสัมผัสเนี่ยรากอาจจะเน่าได้นะครับ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ เอ่อ คราวนี้นะครับ ก็ถึงเวลา ย้ายต้นไม้นะครับ จากกระถางเล็ก มาสู่กระถางใหญ่ตบรอบกระถางกันนะครับ เสร็จแล้วก็ประคอง เอามือประคองไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เราหาด้านที่ต้นเขาแข็งแรงนะ ด้านนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ยกขึ้น ก็ถอดมาเลย ปึ๊บ อ่า เห็นไหมฮะ รากเขาแน่นแล้วนะครับ ถ้าเราเลี้ยงต่อไปเนี่ย มันก็จะโตช้านะครับ โอเค เดี๋ยวจับใส่กระถางใหม่เลย ปึ๊บ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้พอเราใส่กระถางใหม่แล้วนะครับ มันก็จะมีความสูงเนี่ยจากขอบเนี่ยขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวพอรดน้ำเนี่ยวัสดุปลูกมันจะตกลงมาเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวดินตรงนี้มันก็ต้องยุบลงไปอีกด้านล่างนะครับ พอเมื่อกี้เราไม่ได้อัดเลย เราแค่ตบเบาๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเติมวัสดุปลูกกันเลย โอเค ตกนิดนึงนะครับ พอได้ประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาใส่หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ตรงนี้รอบๆนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ โรยบางๆพอนะครับ เพื่อเพิ่มช่องอากาศ โอเค ได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวขอเติมปุ๋ยอีกนิดนึงนะครับ รอบๆ เวลาลากด้านข้างเขามาเขาจะได้เจอปุ๋ยแล้วนะครับ โอเค ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ปุ๋ย ใส่น้อยๆ บางๆ ให้กระจายทั่วพอ จากนั้นเราก็เติมวัสดุปลูกลงไปอืมนะฮะอืมโอเคก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เติมนิดนึงนะครับ ดูบางๆไป โอเค เห็นได้ว่านะครับ เขามีรากใหม่ๆเยอะมากเลย ที่กำลังออกมา ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม โอเคนะฮะ รากใหม่ๆเพียบเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาหินภูเขาไฟ นะครับ แบบคละไซส์เนี่ย นะฮะ มา โรย ลงไปนะครับ โอเค ผมขอตั้งกล้องไว้ก่อน นี่ฮะ มันก็ใส่ไปเลย หินภูเขาไฟที่ใส่ด้านบนนะครับ เพื่อป้องกันวัสดุเนี่ยมัน เอ่อกระเด็นนะฮะ เวลารดน้ำ แล้วก็ช่วยเพิ่มความสวยงามด้วย นะครับ ให้ต้นไม้เรา ดูแบบดูแพงขึ้นนะ โอเค โดนกล้องล้ม มันอาจจะดูสูงไปหน่อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพอ รดน้ำไปสักอาทิตย์หนึ่งมันจะยุบลงไปเอง นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะทำให้เสมอก็ได้นะครับ แล้วก็รอมันยุบ พอมันยุบเราก็ค่อยเติมวัสดุปลูกเข้าไป ตรงนี้กดหน่อยนะฮะ ไม่ให้มันไหลออกมา โอเค อ่า โอเคครับ พอเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ รดน้ำเนาะ เพื่อให้ น้ำเนี่ยช่วยในการ จัดเรียงวัสดุนะครับ แล้วก็ล้างพวกคราบโคลนที่มันติดมากับหินอะไรเงี้ย เป็นฝุ่น ให้มันดูสะอาดนะฮะ นี่ฮะ ดูสวยขึ้นมาเลย อันนี้ก็มีคราบปุ๋ยนะเมื่อเช้าผมใส่ปุ๋ยไว้ นะครับ เวลาใส่ปุ๋ยแบบนี้ครับ ต้องระวังนะ อย่าให้มันไปค้างบนต้น ไม่งั้นมันจะเน่า ปัญหารากเน่าโคนเน่าเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลย โอเค เรียบร้อย นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน อืม เรียบร้อย อันนี้นะฮะ ต้นตั้งแม่ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากเอาไว้นะครับ เป็นหนึ่งในวิธี ผสมวัสดุปลูกแล้วครับ แล้วก็ย้ายกระถางเจ้า burle marx ตัวนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ